สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคณิตศาสตร์พัฒนาหน้า สิบ กับ สิบเอ็ด ค่ะ คณิตศาสตร์พัฒนาหน้า สิบ นะคะ อ่า มี หนึ่ง กับ ศูนย์ อ่า มาดูหน้า สิบ คำสั่งมีอยู่ว่า ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีตัวเลขแล้วฝึกเขียน เลขเก้านะคะ เวลาเขียนก็เริ่มจากจุดที่หนึ่งเลยค่ะ ค่อยลากขึ้นมาเป็นวงแล้วไปที่เลขสอง แล้วก็ลงมาข้างล่างค่ะ ก่อนอื่นมานับไอศกรีม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไอศกรีมมีทั้งหมด เก้า กอเอาเก้าไม่โทเก้า หรือภาษาอังกฤษอ่านว่า nine N I N E nine แปลว่า เก้า ค่ะ ต่อมาเด็กๆจะต้องเริ่มฝึกเขียนแล้ว วิธีฝึกเขียนเลขเก้านะคะ คุณครูจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งช้าๆ เริ่มจากจุดที่หนึ่ง ลากเป็นวงกลมขึ้นไปข้างบน โค้งลงมาเป็นเลขเก้าค่ะ ต่อมาเด็กๆต้องฝึกเขียนเองแล้วนะคะ ฝึกตามรอยเส้นปะเลยค่ะ คุณครูจะเขียนให้ดูก่อนนะคะ ลากจากจุดสีฟ้า ลากขึ้นไปข้างบนลงมา แล้วโค้ง แต่หางของเลขเก้าเนี่ยจะไม่ชิดกับหัวนะคะ จะไม่ชิดกับหัวกลมๆนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ เปิดไปหน้า สิบเอ็ด เลย
กิจกรรมข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยนับจำนวน แล้วขีดเครื่องหมายถูกทับภาพที่มีจำนวนเก้า เด็กๆลองสังเกตลองนับจำนวนดูนะคะว่าไอศกรีมแต่ละแบบเนี่ยมีจำนวนกี่แท่ง
เริ่มจากสีเหลืองก่อนเลย ไอศกรีมสีเหลือง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแท่ง เด็กๆก็เขียนเลขเจ็ดจดไว้เลยค่ะ ข้างๆตัวเล็กๆ เผื่อเด็กๆลืมนะคะ ต่อมา
แล้วไอศกรีมสีม่วงมีกี่แท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าแท่งเด็กๆก็เขียนเลขเก้า ไอติมแตงโม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า เด็กๆก็จดเลขเก้าไว้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด แท่ง เด็กๆก็เขียนเลขแปดไว้ในช่อง อ่ะ เรามาดูกันว่าไอติมสีอะไร ไอศกรีมสีอะไรที่มีจำนวนเก้าแท่ง เด็กๆก็ติ๊กถูก
เมื่อเด็กๆติ๊กถูกเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆลงมาดูข้างล่างค่ะ กิจกรรมข้อที่สอง วาดภาพไอศกรีมที่ชอบลงในกรอบจำนวนเก้าภาพ อ่า เด็กๆจะได้วาดภาพแล้วให้เด็กวาดภาพไอศกรีมที่เด็กๆชอบเลยนะคะ แต่อย่าลืมว่าให้วาดเก้าภาพนะคะ วาดและระบายสีสวยงาม เดี๋ยวครูนีน่าจะวาดให้ดูก่อนนะคะ เผื่อเด็กๆวาดไม่เป็น ครูนีน่าจะวาดให้ดูค่ะ เด็กๆสามารถวาดตามแบบที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องวาดตามครูนีน่าค่ะ ขอให้เป็นภาพไอศกรีมและมีจำนวนเก้าภาพเป็นอันถูกต้องค่ะ วิธีการวาดไอศกรีมแท่งนะคะ เริ่มจากลากเส้นโค้งค่ะ ขึ้นไปข้างบนแล้วลากลงมา แล้วลากเส้นตรงปิดค่ะ ไอศกรีมก็วาดง่ายๆเลยค่ะ วาดเป็นวงรีนะคะ แต่ว่ากลับลงไปทางข้างล่างค่ะ วาดเหมือนไอศกรีมแท่งเลย ตอนนี้ครูนีน่าวาดไอศกรีมครบห้าแท่งแล้ว ต่อไปอีกสี่แท่งครูนีน่าจะวาดเป็นไอศกรีมแตงโมดีกว่าค่ะ อ่า เริ่มจากลากเส้นรูปสามเหลี่ยมเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไม้ไอติมลงไปข้างล่าง อ่า ทำแบบนี้จำนวนสี่รูปเลยนะคะ ถ้าเด็กๆชอบแบบไอศกรีมแบบอื่นเด็กๆก็วาดตามแบบที่เด็กๆชอบได้เลย ขอแค่ให้ไอศกรีมทั้งหมดมันครบเก้าภาพค่ะ อย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ อ่า ต่อมาใส่ขีดข้างล่างนะคะ อ่า จะได้ดูเป็นไอศกรีมแตงโม จากนั้นเราจะระบายสีก่อนแล้วค่อยเติมเม็ดแตงโมนะคะ เมื่อระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเติมเม็ดแตงโมนะคะ แค่ขีดเป็นเส้นเล็กๆค่ะ จากนั้นก็ระบายสีไม้ไอศกรีมให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเด็กๆวาดภาพเสร็จแล้ว ต่อมาเรามานับดีกว่าว่าครบเก้าแท่งไหม อ่ะเขียนพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไอศกรีมของคุณนีน่าครบเก้าแท่งแล้วของเด็กๆครบไหมคะ?